ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องตะวันรัศมี Channel นะคะป่าตะวันรัศมีกสิพามาเมือง สมุนไพร ริมรั้วนะคะ สมุนไพรในบ้านนะคะไว้ ใส่และกินประกอบอาหารค่ะ กลับมาเมือง อันนี้ก็สิเป็น โสมค่ะโสมไทย โสมไทย ไข่กินบำรุงร่างกายค่ะ สำหรับยอดโสมนี่ก็ โสม ไทยใส่ กินได้ทั้งหมดเถอะค่ะทั้งใบ ทั้งลำต้นทั้งหากนะคะ ยอดอ่อนของโสมไทยก็สิ เอามาผัด ผัดใส่ไข่หรือกะ ลวกจิ้มน้ำพริก ค่ะ ได้ค่ะ หัวของโสม ก็สิไว้เป็น เฮ็ดซุปหรือว่าแกงใส่เป็นยาบำรุงร่างกายใบนี่ก็สิ รักษาโรคกระเพาะอาหารนะคะ โสมไทยเกิดได้มีทั่วไปใน ในริมรั้วล่ะค่ะข้างรั้วค่ะ ก็มาอีกอันนึงค่ะ ต้นฝางด้วยค่ะ ฝาง ฝางแดงหรือฝางเลือดค่ะ ค่ะมามือกัน ต้นฝาง ก็สิมีลักษณะ เป็นทรง พุ่มเนาะค่ะมีหนาม ลักษณะของฝางใบแขกๆลำต้นของฝางก็สิเป็นหนามเนาะค่ะ ใบฝาง สิคล้ายๆ ใบบักขามเนาะค่ะ จ้ะ แกนของฝางสิเป็นแกนสีแดง ฝางนี่สิเป็นฝางเลือด เป็นสีแดง เอามาต้มกิน เป็นยาบำรุงเลือดค่ะ สำหรับแม่ลูกอ่อนที่ อยู่ไฟ ก็มาต้ม กินหลังการ อยู่ไฟนะคะ เวลา รถล้มหรือหยัง ประสบอุบัติเหตุก็ต้ม กินน้ำฝางนะคะ ใส่ละลายเลือดจ้ะ ค่ะแกนของฝาง แกนฝาง เป็นไม้เศรษฐกิจก็ได้เด้อค่ะเพราะว่า แกนของฝาง ถ้าเอาไปตากแห้งหรือว่าอีหยังแล้วก็ สิ ได้ราคา ปกติราคาแกนฝางเวลานี้ก็สองร้อยค่ะแกนฝางแห้งนี่ก็สิสิสองร้อยบาท แต่ เดี๋ยวนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิราคาส่ำใดเนาะค่ะ จ้ะอันนี้ต้นฝางค่ะ มันมาอีกต้นหนึ่ง มีโสมเยอะแยะเลยค่ะเกิดอยู่ริมรั้วเนาะค่ะเก็บเอาไว้ ลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่าสิผัดเต้าเจี้ยวก็ได้นะ แต่มานี่มาต้นตูมค่ะ ต้นตูมหรือใบมะตูมอ่อนกะ สิไว้จิ้มน้ำพริกเนาะค่ะ ตูมนี่ก็สิเป็นลักษณะก็สิมีหนามเนาะค่ะ หนามตูมขึ้นมา ต้นก็สิสูงมีหน่วย หน่วยตูมกะลูกตูมก็สิไปฝานแห้งค่ะลูกแก่ใส่ลูกกลางๆเนี่ยก็ ต้มกิน แก้ร้อนในเนาะค่ะ ใบของตูมกับใบอ่อนของตูมนี่ก็ใส่ จิ้มน้ำพริกค่ะ ตูมนี่ น้ำมะตูมใส่ แก้ร้อนในได้เด้อค่ะระดับความร้อนแก้ร้อนในก็หายน้ำได้ ถอนพิษไข้ได้นะคะตามหลักทางวิทยาศาสตร์เขาว่าเนาะ ก็สิใส่ถอนพิษไข้ ใบตูมอ่อนก็สิใส่ไว้ปรุงอาหารจ้ะ อันนี้ค่ะ เก็บ ไว้ข้างๆบ้านเฮาค่ะอันนี้ก็มีอีกต้นนึงนี่ค่ะก็เหมือนกับสมุนไพรคือกันเนาะค่ะเป็นต้นก็เอิ้นต้นต้นบักเขียบหรือว่าต้นน้อยนาบ้านเฮานะคะ อันนี้ใบ ก็เป็นยาแก้พิษสำแลงนะคะ สมัยพ่อแม่ พ่อแม่เพิ่นก็ สิเอา หากบักเขียบหากบักตูมนี่แหละค่ะ เวลาพิษสำแลงเนาะค่ะ ก็มีหากอีกอย่างนึงก็คือหากทับทิม เอามาแช่น้ำ หรือว่าต้มกินนะคะกินน้ำสิรักษาแก้พิษสำแลงนะคะ พิษสำแลงได้ ใบของใบของหน่อยนาเนี่ย ใบของบักเขียบ เพิ่นว่า ตามที่พ่อแม่ก็ เขาสิคั้นเอาน้ำมันล่ะค่ะน้ำสีเขียวของมัน กินสำหรับผู้ที่พิษสำแลงคือสมัยโบราณอันนี้อันนี้คู่ แต่ว่าสมัยนี้เคยก็เคยกินนะคะ เคยกินอยู่ถ้าพิษสำแลงไม่แห้ง ก็ บีบเอาน้ำมันขันใส่น้ำสะอาดแล้วก็กินเนาะค่ะ กินก็สิรักษาโรคพิษสำแลงได้นะคะ แล้วก็ เวลา หน้ามืดหรือวิงเวียน เฮาก็ ขยี้ใบของเขา ก็สิสูดดมได้ก็สิ แก้วิงเวียนศีรษะได้เนาะค่ะ จ้ะ มีหลายอย่างสมุนไพรใกล้บ้านนะคะ ขัน รากน้อยนานี่รากบักเขียบเนี่ย รากบักตูมแล้วก็ มีอีกรากอย่างหนึ่งเลยค่ะสามรากเอาไปรากทับทิมแต่น้ำหนีบ่มีเนาะค่ะ ก็เอาไปแช่ น้ำกินได้แก้พิษสำแลงได้นะคะ จ้ะก็มาเมืองอีกเทื่อเนาะค่ะมาเมืองในสวนว่ามีข้างหัวมีหยังแหน่ค่ะ โสมนี่คือหลายเนาะค่ะ นี่นะคะเนาะ อันนี้ก็ ต้นบักหวดขาเนาะค่ะ มันยังหน่อยอยู่แต่ก็หักไปแล้ว มะหวดเตะ เขาเอิ่นภาษาไทยนะคะ แต่บ่แม่นหนาแม่หนานี่มัน มามือ มาอีกต้นก็คือต้น สบู่ดำเด้อค่ะหรือต้นบักอีเหย้าบ้านเฮาเนาะค่ะ กะ ใบของสบู่ดำนี่กะใบอ่อนของของเขานี่กะ ใส่เอามา จิ้มน้ำพริกได้เลยค่ะหรือว่าแจ่วกับ ส้มบักฮุ่งนะคะ ตำส้มหรือกินเมี่ยงสิเป็นเมี่ยงตะไคร้ หรือหยังก็ได้แล้วก็ก้านของสบู่ มันก็สิมียางออกมาล่ะค่ะแก้รักษาโรคซางเนาะปากเปื่อยลิ้นเปื่อย ลิ้นเป็นฝ้าเป็นฟางก็สิเอามาแต้มลิ้นเนาะค่ะ แต้มลิ้นจ้ะ จ้ะ แล้วก็ กิ่งมัน ก็สิเอาไปแช่น้ำเนาะค่ะจ้ะ แต่ว่า ต้นสบู่ดำนี่ กินได้ยอดมันนะคะ แล้วก็ ก้านมันก็สิเอาไปแช่ได้แช่กินได้ แต่ ห้ามกินหน่วยของมันเด้อค่ะหน่วยสุหน่วย หน่วยแห้งของสบู่ดำนี่หน่วยบักอีเหย้าเฮานี่กินบ่ได้เด้อค่ะ กินได้สิเมาอาจสิถึงตายได้ถึงกับเสียชีวิตเลยค่ะถ้าไปโรงพยาบาลบ่ทันก็สิเสียชีวิต ทันทีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นพิษหน่วยสบู่ดำนี่เป็นพิษเขาก็เอาไปสกัด เป็นน้ำมัน ระเหยอิหยังได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ต้นฝางอันนี้ต้นอีญ้อเนาะค่ะเนาะต้นอีเหย้าว่าเน่าหรือภาษาไทยเขาเอิ้นสบู่ดำ อันนี้ก็หน่วยฝาง ฝางมันก็สิมีหน่วยเป็นแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะก็มีเม็ด เอาเม็ดมันไปปลูก กาเลยกาเป็นเม็ดเป็นหน่วยอ่อนก่อนเนาะค่ะ แล้วก็เอาไปปลูก ใส่เป็นไม้เศรษฐกิจได้เลยค่ะ เพราะว่า แก่นฝางนี่ก็มีราคาเนาะค่ะ แก่นแห้งมันนี่ก็ ราคากิโลละสองร้อยพอได้ปลูกได้เป็นเศรษฐกิจได้เลยค่ะ ก็ซอยได้ ในบ้านนี่ก็มี ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะก็ ฝากไว้สมุนไพรใกล้บ้านเฮา ค่ะมี อีเหย้าเนาะเฮาเนาะค่ะ สิเฮ็ดเป็นอาหารมื้อแลง คันจั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ